Lower to the ground and it's now you see you spent your whole life taking the best of me. Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear?
เออภารกิจนี้ทำอะไรวะ
ไอ้พวก
มามา ภารกิจนี้วันคิรี่ไม่รู้นะว่าเป็นเครื่องบินอีกไหม
กี่ห่อ
เครื่องบินนี่พอแล้ว
กี่ฮอ อันนี้ไม่คุ้นเลยอะ mission นี้
วอลคิลี่
วันคิรี่นี่ทำอะไรอ่ะ
แบบว่าไม่คุ้นเลย
กี่ห่อมั้ง
ไม่เอานะ
อ่า เอาอัดคลิปอัดคลิป
โอเคครับ
เดี๋ยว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 
โอเคคือเปิดเปิด channel เปิดรายการแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อัดคลิปอัดคลิป
รอรอรอมาจอยเอาเริ่มเลย
อัดเลยโอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะนี่คือ Gzen TV นะครับผมกับเกม GTA Online ใน ภารกิจ เอช สาม Setup ที่เท่าไหร่
พัดที่สามพัดที่สามเฮ้ยพัดสี่
Setup สี่ใช่ป่ะ โอเคครับแขกรับเชิญนะครับผม
ใช่ครับ
Rockieza01 ครับก็มีเออมีพี่
เจ้าเดิมสวัสดีครับ
Dondevilghost นะครับผมแล้วก็พี่นัทมิสเตอร์มิสเตอร์อะไรวะอ่านไม่ออก
ชินสึเกะ
ครับ
เออ
ตามนี้ฮะ
เปลี่ยนชุดกันให้เรียบร้อยเลยอ่ะ
โอเค
เปลี่ยนตรงไหนวะ
ชุดเกาะใส่ยางเมืองดอน
ยัง
เฮ้ย
ชิบหาย โอเคโอเคเปลี่ยนชุดก่อนแหละ
ลืมเปลี่ยนชุด เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนใน mission ก็ได้ เฮ้ย
โอ้โห
นี่ไง
โหพี่ดอนยังถอดเสื้อเลย
เมืองดอนเซฟชุดไว้ยัง เมืองดอนเซฟชุดไว้ยัง
Black Jacket
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดกูอยู่ไหน
โอ้โห
นี่ไง
หาให้ดีๆ
รอแต่ละคนแต่งชุดก่อน
นี่ไง armor set เจอแล้ว
คุรุมะเซตไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าชุด
กูไปอยู่ตรงมุมไม่เห็นชุดตัวเองเลย
แต่อย่างนั้นก็เห็นนิดนึงดอนเอาไง
มันต้องคงไม่คิดจะโชว์หัวนมให้
เอาจริงดิ
ศัตรูเห็นหรอกนะ
โอ้โหถอดเสื้อเลยเนี่ย
มันกลางชิบหาย
ดูแต่ละคนนี้เขาแน่นชุดนะฮะยกเว้นพี่ดอนฮะ
วันนี้พบคุรุมะไปคุรุมะกันไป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 คุรุมะผมไป
โอเค เดี๋ยว อยากนั่งหน้าเดี๋ยวขอนั่งหน้าดีกว่า
เฮ้ยคุรุมะบังดอน ถ้ายังไม่อยาก
เป็นไร
ไม่ ไม่อยากเสียเลือดก็มาคุรุมะ
มาแผนที่
โอ้โหแมลงสาบตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย
หุย เดี๋ยวมันต้องขับฮอไว้ภารกิจนี้เดี๋ยวผมขับขออาสาขับฮอได้ปะ
เฮ้ย
ย่อมได้
บังดอนมา
โอเคขอบคุณฮะ
คันนี้
แล้วมันตัวไซใครมันจอดอยู่
เป็นกระไซใครจอดอยู่
จักรยานใครเอาจักรยานมา
มันจักรยานอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วไม่เอานะ
ว่าของไอ้จีเซน
โอ้ยไอแมง
จริงๆ
ของไอ้กายแน่เลยวะ
เอออยากจะบอกว่าผมไม่เคยซื้อจักรยานฮะพี่
อ่ะแล้วงั้นจักรยานใครวะ
จักรยานเลยวะ
จริงๆไม่เคยซื้อเลย
ไอแมงสาบเข้าตัว แมงสาบเข้าเสื้อ
ไม่ถามเขาซื้อ
เฮ้ย
The fuck เน่เน่เน่ดูหน้าดูหน้า
ไง
ดูหน้าผมกวนตีนไหมเออ
ดูรูหน้า <laughs>
เออ มีใครรอกว่านี้อีกแล้ว
โอ้โหดูทำรูหน้าฮะ
หน้าเหี่ยวขอบตาดำอีก
อย่างเท่
วันนี้ปั๊มสแต็งกันมาแบบว่าโอ้โห จะเต็มอยู่แล้ว
กะว่าชกตำรวจทีเดียวตาย
โอ้โห เดี๋ยว
ปั๊ม
ทักษะมันเต็มไม่กี่อย่างเลย
เออคนชุลมุนชนเอ๊ะไม่ชน ริบแม่งคนดี โลกนี้คนดีอยู่ไม่ได้
เฮ้ยอย่ายิงดิโว้ย
พี่เดี๋ยวก็ติดดาวหรอก
เนี่ยติดดาวระหว่างเทส
ติดดาว
แต่ภารกิจ
แล้ว
นี่ทำความ
นี้รู้สึก
โทรหาเลเตอร์ไม่ได้นะ
คิดยาก
อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปขโมยฮออ่ะคือเดี๋ยวจะต้องยิงกับเด็กแก๊ง
โอชิบหายแล้วงั้นบุกเข้าไปทั้งอย่างนี้เลยเออ
ใช่ใช่ซึ่ง
มีฮอกี่ลำไหมลำเดียว
มีลำเดียว
ลำเดียวขึ้นสี่คนเลย
ใช่ใช่
รอบนี้กูไม่ตายแน่กูแน่นชุด
อ่าแน่นชุด
แน่ชุดไม่ว่าแล้วบุกยิงนั่งรถยิงไปเลยง่ายสุดมียูซี่กันไหม
มีแต่
มีมี
ใส่หน้ากากใส่หน้ากากใส่หน้ากากเร็ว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 ใส่หน้ากาก
ปืนพก
ใส่แล้วใส่แล้ว เดี๋ยวบุกเข้าไปเดี๋ยวอยู่แต่ในคุรุมะนี่แหละ
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยลืมเอาหน้ากากสี
เปิดแล้ว เปิดแล้วฮะ
ลืมเอาหน้ากากสีชมพูมา
ยิงเลยกาดแม่งเลยบวกเลยบวกเลยบวกบวก
โอเค โอเคโอเค นี่แน่นี่แน่
ก็ไม่ต้องห่วงครับนั่งในนี้มันปลอดภัย
ตราบใดที่มันไม่มี rocket launcher ใช่ปะ
ตายคารถตายคารถ
เออ
โอเคฮะถือว่าเยี่ยม
ระวังเลยเดี๋ยวปิ้วมา
นี่แน่
จกเล็กนิดเดียว
โอ้ย
อุ้ยจะนั่นไงกูว่าแล้ว
เดี๋ยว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 เฮ้ย rocket launcher พูดไปทางขาดคำเลยมา
กูว่าแล้ว
มาได้ไงเนี่ย
กูว่าแล้ว
เออ
ยกคันเลย
แม่งตายทันที
ผมนี่เข็มขัดสั้นเลยฮะ
นึกแล้ว
ผมนี่เข็มขัดสั้นเลย
ผมบอกว่าเดี๋ยวมันก็ฟิวมานี่ตุ่ม
รู้ไหมครับ รู้ไหมครับพี่เข็มขัดสั้นยังไงคาดไม่ถึงครับ
คาดไม่ถึง
เอาไหมเอาไหม
กูนี่เข็มขัดยาวเลยว่ะเกินคาด
เกินคาด
restart ใหม่เลย ตรงนี้ต้องเดี๋ยวขอสอยนั่นก่อน
ไอไอ อาร์ พี จี อะไอ rocket launcher อะ
บ้าจริง
แม่งมาครั้งเดียวรู้เรื่อง
เก็บไอ้ rocket launcher ไว้หนึ่งกันกระสุนไม่กันระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เราลอบเข้าไปไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมันให้เกิดแถวๆนี้ก็ถือว่าโอเคอะ
เปรี้ยวมาเด็ก
เฮ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนหน้ากากสีชมพูเลย
วลิตวลิตเราลอบเข้าไปไม่ได้เหรอ
ฮะ ไม่ได้
stealth เหรอผมว่ายากนะพี่คือมันเยอะอะ
ลองดูไหม
โอ้หน้ากากดำ
จะลองเหรอ
แก๊งหน้ากากดำ แก๊งหน้ากากดำ
ลองดูไหม stealth
ใช้ปืนเก็บเสียงให้หมดเลย
เออปืนผมไม่เก็บเสียงอะ
บางดอนใครเอาจักรยาน
ตอนนี้
งั้นงดงดใช้ปืน
มาวะจักรยานใครวะ
เฮ้ยใช้รถเก็บเสียงนะรถเก็บเสียง
ตอนในผมเก็บเสียง
รถเก็บเสียง
ดูกด first person ดูว่าปืนใครเก็บเสียงบ้าง
หายแล้ว คือผมไม่ได้อัพแบบเก็บเสียงเลยอะ
บางดอน มันรถตูหายเลยดูดิ
ตอนในตอนในผมเก็บเสียง ไม่เป็นไรไอ้
งั้น
ค่อยไอ้กายค่อยเอาปืนตบหน้า
โอเค
เราเดินเราเดินไปดีกว่าเดินเดินเดิน
โอเคพี่
stealth ที่เงียบที่สุดแล้วปืนตบ
เดิน
ไป stealth ฮะ
หน้า
เราเดินไปนิ่งๆดีกว่า
นี่รถเก็บเสียง
ไหนวะ รถเก็บเสียง
เก็บเสียงจริงฮะอันนี้ <laughs> ไม่เถียงเลย
Rocket launcher
เดี๋ยวผมขโมยก็ได้ขนาดไทด้ายังขับมาแล้วเลย
ตบตบให้พัดเลยดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเออ
เออ
นี่แหละ
กับเฮียกาย
<laughs>
โอ้เตวก็จน
มาเหลียวมาเหลียว
เตวก็จนมืดเลยคิดดูแล้วกันดูดิ
เออเล่นจนมืดเลย
ขึ้นเลยเดี๋ยวโห
มาสองสองหมื่นห้าพัน
เฮ้ยมืดนี่แหละสเตลง่าย
สองหมื่นห้าพันแต่ตายไปหลายรอบเหลือเกิน
โอเคแต่ต้องเอาให้ได้
และแถมไม่ได้ตังค์สักรอบเลยนะ
รุมาสักทีเถอะ
มาคุรุมะอยู่ไหนจ๋า
แล้วทำไมไปจอดตรงนั้นนะ
ไหนอะจอดไหน
ไกลเชีย
ว่าจอส้มๆอยู่นะไม่เห็นอ่ะ
แดงส้มแดงส้มอยู่อะ
โอ้โหจอดสักไกล
แน่นชุด
คนโดนวิ่งไปโคตรไวเลยไม่แน่นชุด
แน่นชุด กดกระโดดอะวิ่งเร็ว
เอาคนที่ไม่มีปืนยูซี่อะครับดีสุด
ก็กูนี่ไง
ผมมียูซี่ฮะ
มันดอนมีปืนยูซี่ไหม
เอ
โอเค
พี่นัทขับเหรอ
เอารอรอคนขับมารอคนขับ
มาครับคนขับแน่นชุดอยู่ฮะ
เอา ขอทางนี้แล้วกัน สี่ประตูเปิดพร้อมๆกัน
เอาเอาเอาลงพี่ลงลงเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่องลงลงเดี๋ยวมีเหลืองเอาแล้วกูไปเปิดประตูหลัง
อย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก อย่าแยก
เอาเอาผมขับเฉยเลยเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
อ่ะ
มั่วมั่วเอออ่ะ
มั่วประตูเออ
อ่ะได้แล้วนะ
เออ
เออสักทีเถอะ บุกแม่งเลย
โอเค
ทีสักที
ลุยโลด
ลุยทางหน้าเลยนะ
เตรียมกระสุนไว้เลยนะ
ทะลวงไปเลย
เดี๋ยวนี่มันทางรถไฟ
ทางรถไฟสายบรณะ
เจอ
มาเป็นจังหวัด
ออก
ไม่เป็นไร
กาญจนบุรีเลย
มรณะทีเดียวชนเลยเนี่ย
ถ้าไม่โดนอาร์ พี จี มันไม่ระเบิดบุก
พี่อย่าเป็นเป้านิ่งนะฮะ
ยิงก่อนเลย
อย่าเป็นเป้านิ่งก็พอ
เจิมก่อนเจิมก่อน
รถรถตัวเอง
แน่มีดิฟมีดิฟแน่
ยิงไปเถอะ หลบไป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 เอาเครื่องพอ
นี่แน่นี่แน่ ยิงโอเคฮะ
เอ๊ะเอาโอ้ย
ฝ่าไปเลยฮะ ฝ่าไปแล้วก็ตรงตรงถึงฮออย่าเพิ่งลงจากรถนะต้องเก็บเก็บคนเก็บคนแถวฮอให้หมด
พอ แต่ขับออกมาอย่างเดียวช้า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 
เอ้ยพี่นัทช้าๆระวังตกน้ำ โอเคเ
เก็บ
พอคันนี้ใช่ไหมคันนี้ใช่ไหม
ก็บเก็บคนแถวนี้หมดฮะ ใช่ใช่ลำนี้ เก็บคนให้หมดฮะ
เคลียร์เคลียร์คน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 
เคลียร์คนฮะเคลียร์คน
เออใหญ่
เหยียบให้ หมด
พอมีคุรุมาด้วยแป๊บเดียวเข้าถึงข้างในโดยง่าย
บอกแล้วมีคุรุมะ
ถึงกันแหละดูดิ
ถ้ารอบแรกไม่เป็นเป้านิ่งอ่ะ
รอบแรกไม่น่าบอมเลย
รู้สึกว่าจะอยู่ที่หอคนหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ปะ เฮ้ยสองมันยังมันยังไม่ตายพี่ดิ
ดูดีๆดูดีๆเช็คให้ดี
ตายไม่ตายจะตายไหม ตายไหม ตายไหม ตายไหมผี
เฮ้ยระหว่าง
ยังไม่ตายอีกเหรอ
สายยาเออ ตกน้ำ
เฮ้ยไว้ใจเถอะนะ กับเฮียชิน อะไรอะไรอะไร
ข้างข้างในยังเหลืออยู่เพียบแต่แต่ตรงฮอมันไม่เหลือแล้วจะจะบุกจะขึ้นเลยไหม
มีเหลือง
ขึ้นขึ้นเลยก็ได้นะ แต่ระวังนิดนึงอ่ะคือมันยังตายกันไม่หมด
ไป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 
ไปทีละคนไปทีละคนไปทีละคน
โอเคไป
โอเคครับพี่
ไปไกลไปขับ
โอ้ยแน่นชุด
มันขึ้นได้มันขึ้นได้ขึ้นได้สี่
ฮอไปขับฮอ สี่คน
ขึ้นแล้ว
คนใช่ไหม
สี่คนโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอยู่ใกล้นั้นนะ
ขึ้นดิเฮ้ย เร็วๆพี่พี่ขึ้นเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว
โอเค
ขึ้นครบยังฮะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วปืนปืนแล้วปืนมาแล้ว
ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
พี่นัทเร็วพี่นัท
รัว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 
โอเคไปแล้วเว้ย ไปละ
คนปืนสอยให้ดีเลย
ไปละฮะ
เก็บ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 
โอเคเตรียมตัวเตรียมตัว
ต้องสอยฮอพวกนี้ให้หมดใช่ไหม
เดี๋ยวฮอฮอ
เก็บฮอให้หมดฮะ
ใช่
ฮออยู่ไหนอยู่ลำนึง
เป็นคนปืนด้านหน้าเอง
โอเค
ซ้ายขวาจัดไป
เก็บเก็บฮอเก็บฮอ
ใครถือปืนเก็ตลิงอยู่อะ
<coughs> มีฮอศัตรูเก็บให้หมดเก็บให้เรียบเลยฮะ
ฮออยู่ไหนวะ
ปรับเป็นมดมอดเพอร์ซัน
มันอยู่ข้างใต้เรา
เป็นเฟิร์สเพอร์ซัน
ใช่อ่ะ
โหใต้เรา
อ๋อยังไงอยู่อยู่ข้างหลังโอเคเดี๋ยวกลับหัวให้ฮะ
กำลังยิงอยู่กำลังยิงอยู่ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวมองไม่เห็น
โอ้โทษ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 
มองไม่เห็น
นั่นแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องยิงถึงอยู่
โอเคฮะยิงเลยพี่เอาให้ร่วงเลย
ปืนหน้ายิงง่ายกว่าเยอะเลย
ไม่ถึงว่ะ
พังยังวะ
ใกล้กว่านี้อีกไหม
ด้านหลังยังมีอยู่สามลำ
เดี๋ยวเก็บเก็บทีละลำเดี๋ยวขับไปใกล้ๆเลยกัน
เออ
ไอ้กูมองไม่เห็นสักลำ
เก่งเก่ง
เก็บใกล้ๆเลย
บังดอนกินลิงอยู่ใช่ไหม
อ่า
ดับแน่มึงดับแน่มึง
นี่แน่นี่แน่ <coughs> ยำมันยำมัน
มึงใจ
อุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ศัตรูแล้วมั้ง คิดว่ามึงยิงแม่นกว่ากูเหรอ
โอเคเก็บไปหนึ่งฮะ
หนึ่งและหนึ่ง
เหลือ
ไปข้าง
เลขสาม
สาม
หน้าเลยข้างหน้าเลย
จัดไป
นัดเดี๋ยวสอยพร้อมกันเลยนะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วลำนึง
ย่อมได้ แล้วใครมันแชทมาวะ
ไอ้นั่นไง
ตันใช่ไหม
ดันมันเข้ามาแล้ว
ไอ้ตันเหรอ เดี๋ยวเก็บจะแชทจะฝังแชททำไมเนี่ยฮะ
กำลังยิงคออยู่ตอนนี้
ยิงยิงหอยังเมามันเลย
เฮ้ยอยู่ข้างล่าง
นั่นแหละนั่นแหละ
กูเห็นมึงแล้ว
คนมีเกลลิงอะ
เรียบร้อยเก็บไป
เรียบร้อยเหลือสอง
มาสอง
โอ้โหมามันมาเยอะว่ะ
เฮ้ย มีสี่วะมีสี่
มีสี่
ไปเก็บทีละเดี๋ยวก็หมดนะ
อุ้ยหน้า
กูอะไรฝั่งเราก็สี่
ของเรามีสามเว้ย
สี่
สี่ดิ
ปืนจะมีสาม เฮ้ย
แต่เรามีสี่คนไอ้มาสี่คน
เออ รวมคนขับด้วยดิ
โอเค เราคนขับเออคนขับมีปืนด้วยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวคนขับก็เศร้าดิเดี๋ยวนั่งมุมห้อง
ไม่มี ขับอย่างเดียวฮะคนขับ
คนขับไปขับอย่างเดียว
เดี๋ยว ใช่ใช่
ยังไงฮอกำลังจะขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวฮอกำลังจะขึ้น
เอ้ยเฮ้ยเหี้ยมืดหายมองไม่เห็นเลย
บอกปืนไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวเละเดี๋ยวพุ่งด้านข้างให้แล้วกัน
โอเคเรียบร้อย
ร้อย
ด้านหลังมีอยู่ลำนึงอ่ะ
เก็บก่อนปะ
ยังไม่มาว่ะ
ไม่มาคันลำหน้าก่อนงั้น
มันบอกว่าเราต้องเก็บพวกนี้ให้หมดไม่ใช่เหรอ
งั้น
ใช่
เฮ้ยแต่มีจุดสีเหลืองขึ้นแล้วนะแต่ว่า
แต่คนเก็บให้หมดก่อนดีกว่า
ไปเลย
โอเคงั้นไปเก็บไอ้ลำนู้นก่อนแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวบั๊ก
เดี๋ยวหมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันบักไอ้เหี้ยนี่ก็ปัดอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เฮ้ย อ๋อมันบอกว่ารอบังดอนรับแอดสตรีม
โอ้โห
รับแล้วอ๋อยังยังยัง
ไหนวะอีกลำหนึ่ง
ยังไม่ขึ้นทีมั้ง
ไหนวะ
ลองดูบนหลังคาบ้านอ่ะ
ไหนวะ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 
ไหน ดูดิอยู่ล่างอยู่บน
หน้าหลังคาอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
ผมไม่เห็น
เอ้ยข้างข้างข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เจอแล้ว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 ใช่เปล่าวะไม่น่าใช่
ผมนี่กลับหัวให้เลยฮะนั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ผมเจอแล้ว นี่แหละนั่นแหละ
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวมันลงล่างอ่ะมันอยู่
อ้าว
ข้างล่างข้างหลัง
ด้านใต้ อยู่ด้านใต้ฮะ
อยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราจัดการเอง
เนี่ยยิงเลย
ด้านนัดอยู่ด้านนัดอยู่ด้านนัด
เฮ้ยมันอยู่ด้านบนอ่ะ
อยู่ข้างๆกูแหละอ้าวเกิด ยิงคนขับนี่แหละง่ายดี อ้าวอ้าว
เอ้า
มันสูงว่ะมันบินสูงยิงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสูงสูงกว่าให้เดี๋ยวผมเหนือชั้นกว่านี่ไง
คิดว่ามึงเป็นใครอ้าวต่ำเกิน อะไรของมึงเนี่ย
อือโอเคเหลือสองลำ
อือเรียบร้อย
ไปหนึ่ง
สองลำไปเลยไปหามันเลย
ไป
ระวังชนตึกนะ
โอเค
ไปแค่สองคำนั้น
ครับโซล่าระดับผมแล้ว
ขับมาถึงนี่แล้วเฉียวตึกที่กูฮาเลยนะ
โอ้อย่าหาพี่ไฮด้าผมยังขับมาแล้วเลยแหม
เหลืออีกสองลำ
อันนี้ง่ายง่ายกว่าไฮด้าเยอะ
ดีกว่าไฮด้าเยอะ
เดี๋ยวรอปล้นเดี๋ยวซันรอปล้นเสร็จก่อนจะเสร็จแล้วเนี่ย
ไฮด้านี่คน เดี๋ยวยังมีด่านสุดท้ายอยู่นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
<coughs>
โอ้โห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 
โอ้มาเป็นหนังฮอลลีวูดเลยพี่เสียงซาว
โอ้ โหโอ้
ไวบูดไวบูด
โหโอ้โห
<laughs> โอ้อันนี้ไววูดใช่ปะ
ไววูด
ไวบูดในจี
คล้ายๆกับฮอลลีวูด
ที เอเอ
ยู เอฟโอ
ปิด ปิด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 
ยิงเลย เจอแล้วสอยเลยฮะ
ยังยังยังมันยังไม่ขึ้นที
ไม่ไม่ผ่านกระสุนอยู่
อ๋อโอเค
กระสุนไม่จำกัดยิงรัวๆไปเลย
รวย รวยผ่านกระสุนไอ้คนข้างล่างเนี่ยหัวโนกันหมดแล้ว
ผมเป็นรูแล้ว
เคยได้ยินนะมันกระสุนปริศนาเนี่ยเนี่ยรู้แล้วฝีมือใครเนี่ย
ยาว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 
ยาวไปยาวไป
ยาวไป
อันเป็นปืนระเบิดเหรอ
ป่าปืนธรรมดานี่แหละ
มาถึง มาถึงชานเมืองแล้ว
ปืนกล
โอ้บ้านผมอยู่แถวชานเมืองเนี่ย
นี่นี่นี่เผาบ้านเผาเมือง เผาบ้านเผาเมือง
ศูนย์ปริศนา
เออเฮ้ยทางซ้ายทางซ้าย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่
ทางซ้าย ไหนวะ ยังไม่เห็นดี
มองไม่เห็น
นี่ไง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 
เออ
ซ้ายอะเห็นแล้ว
นี่ไง
รู้สึกว่ากำลังจะขึ้นมา
อ๋อโอเคเป็น
อ่า
เฮ้ยไอ้เรา
อ่าไม่เห็นด้วย
เฮ้ยมันมันมันอยู่หลังเหรอเดี๋ยวมันเลยแล้ว
นี่
หลังหลังหลัง
<coughs> มันอยู่ล่างใช่ป่ะ
เลี้ยวกลับไปดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละ
อยู่สูงหรืออยู่ต่ำ
พุ่งไปหาเลย
เก็บแม่ง เก็บแม่งให้หมด ได้ ได้
พุ่งไปหาเลยนี่เลย
เจอสักไม่เจอสักลำ
ไปเสียเถอะ
โอ้ย
เฮ้ยมิดซ้ายมิดซ้ายโอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมีปิดไฟ
เห็นที่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมนี่ลนเลยฮะ
เห็นที่รู้เลย
ผมนี่ลนเลย
โอ้
ยิงใบพัดมัน
โอเค
เรียบร้อย
ลำสุดท้าย
อืมเรียบร้อยเหลือลำเดียวเก็บ
ด้านหนึ่ง
กำลังมาด้วยลำเดียว
<laughs> มากำลังมาหามาหาที่ตายนะฮะ
เฮ้ยชะลอหน่อยชะลอหน่อย
ปี๊บระวังเสียงนี้ระวังเสียงนี้อย่างเดียวปี๊บปี๊บ
รู้สึกว่ายังไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวชะลอหน่อยข้างล่างข้างล่างข้างล่างอยู่ข้าง
ไหนวะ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 
ข้างล่างใช่ปะ
ล่าง
ล่าง
ผมกลับหัวให้
หันหลังไปหันหลังไป
เลี้ยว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 
โอเคเจอยังพี่
ยัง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 
อ๋
ยังไม่เจอใช่ไหมเดี๋ยวผมลงล่างให้
อ
ยังไงเจอแล้ว
มันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วมันยังไม่ขึ้นดี
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ที่ลานจอดเครื่องบิน
โอ้มันอยู่ข้างล่างเหรอผมลงจอดให้เลย
เออ
ยังไม่พร้อมทีนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
อยู่ลานจอดเครื่องบินนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ยิงเลยยิงเลยนะ
เก็บมันเก็บมันไอ้เหี้ยนี่โง่ไม่ยอมขึ้นบิน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาเลยเอาเลยเลย
บิน
โอเค
อ้าว
เรียบร้อย
โอเคไปเลยไป
ยังไม่ทัน
โอ้
เลยไปเลย
ได้ขึ้นเลยโอเค
ส่งของ
ไปที่เป้าหมายของเราแล้ว
ไป ส่งของ ส่งวัน
ยาว
เออ
รีไป
ยาวละจ้า
ตัดยาวเลยไม่มีใครเหลือแล้ว นั่นไงมันบอกให้ไป drop off แล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวจอดฮอ
มีวอลด้วย
ต่อคนด้านข้างยิงกันมันเลยร้อยนัด
นั่นไงตรงควันสีแดงอ่ะ
นั่นแหละเห็นแล้ว
โอ้ใกล้ๆนี่เองนึกว่าไกลนะเนี่ย
มีวิ ลุกจอดฮอนิ่มๆนี่มันจอดยังไงวะกูจอดทีไรกระเด็นตลอด
มาผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ จะสาธิตได้เปล่าวะเนี่ย
มารอเราก็จะมี
ยังเสียวเลย
ตู้มไม่เอานะ
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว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 เฟลโอ้ยเดี๋ยว
ดังตู้มนี่ไม่เอานะ
ครับ
เลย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 
เฮ
เดี๋ยวขอข้อวนก่อนขอวนก่อน
ย
โอ้ถ้าขับเฟลตอนจบ
เฮ้ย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 
นี่ซวยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระดับนี้แล้วฮะ
เออระวังหางระวังหาง
อย่าลืม อย่าลืมดิไฮด้าผมก็จอดมาแล้วแหม
หาง หาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตั้งหลักก่อน โอเค
ก็ยิง
ค่อยๆ
รู้สึกว่า
เข้าไปในบ้านตัวเองนี่เกิดอะไรขึ้น
ค่อยๆเราทำได้เราทำได้
ตรงไปตรงไปตอนนั้นไปยิงบ้านเขาทำไมเนี่ย
เราทำได้เราทำได้
เอาด้วย
เราทำได้
เนาะ
เราทำได้เอ้ยยากว่ะจอดยากกว่าที่คิดเยอะเลยฮอเนี่ย
ยากกว่าให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เออว่ะแต่ไฮด้ามันแบบ
ตีนตีนตีน
ไฮด้ามันลงตรงได้ไง
ช้าช้า
เหี้ยนี่เกี่ยวต้นไม้เดี๋ยวมีเรื่องแน่
โอ
เฮ้ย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 
้
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อเกี่ยวต้นไม้นี่มีเหลืองแน่นอน
โอ้ยกดคนขับกดดันแล้วเนี่ย สวยแล้ว
เออเฮ้ยเป่าหัวคนขับทิ้งซะก่อนดีไหม
เอ้ยโหพี่หนัก
แล้วก็จะตูม
โอเคมาแล้วเอาวะ เอาวะ
ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
เฮ้ยมันจะจอดในน้ำเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหน้าไปหน้าโอ้เสียโดนต้นไม้อ่ะ
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยแล้วใครยิงวะเนี่ย
ไม่ได้กิน ใครมันยิง ไม่เห็นมีเลย
มีไฟสองเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
อ๋อไอที่เรามาส่งรถกันไงเออที่เนี่
ฮัลโหลครับ
ใช่ไง
ยเออ
โอเคลงแล้ว
คือบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยหลังคาบ้านหลังคาบ้าน
เฮ้ยเออ
มาคือบ้าน
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งหลัก
เออ
ไม่รู้อะ
ก่อนพี่
ไม่เอาหลังคา
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านเอ
ทำกับข้าวอยู่
อมึงจอดผิดที่แล้วเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ กับผ้าอยู่
โขดหินก็ไม่เอา
จะรอรับแล้วมา
ดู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 มันดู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 มัน
ควันควันควัน ควันขึ้น
สั่งมาเยอะจะรอ
ควันขึ้น
ดิ่งลงไปให้มันรู้เรื่องไปเลย
เฮ้ยอย่าพี่ใจเย็นดิเฮ้ย
ไม่พังเชือกกูไม่พัง
ดิ่งลงไปใช่ปะ
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาหางลง
ไม่ใช่
เอาหัวลง
ตรงนี้ไม่เอา
พอถึงจุดอะเอาหัวลงเลยมันจะกระแทกทีนึงแต่ไม่ไม่ระเบิด
เดี๋ยว ไม่มันมันพื้นที่มันแคบไงผมอ๋อฮอเรามีควันขึ้นด้วยมันควบคุมยากเอาวะ ดิ่งไม่รู้เรื่องไปเลยเออ
นี่แหละ
นี่เป็นไงล่ะเชื่อกูยัง
โอเคเอ้ยโอ้
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยผ่านแล้ว
เชื่อกูหรือยังล่ะ
เออ
เกือบตาย
บอกแล้วไงดิ่งลงไปเลย
ดูดูแต่ละคนดู
กูเคยขับฮออยู่
เออผ่านสักที
ตากูนี่ค้ำเลย
ไม่ไม่
เบอร์ยี่สิบสามแล้วด้วยแล้วดูที่ใครจะได้ระดับไหน
ไม่ไม่ขอบคุณสักคำ
ผมโลอีกแล้ว
คนขับฮอต้องเพทินัมแล้วจังหวะนี้
โล
เอาเอา
เอาเฮ้ยบัง
ผมบอก
เฮ้ย
ดอนโล
แล้วเป็นไงคนขับฮอเพทินัม
ได้โกว่ะ ได้โกว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย
บุริสแต้งที่โลเอ้ยบังดอนที่โลว่ะรอบนี้
เออ
กูที่โหลทุกรอบแหละ
ไม่ที่โลก็แปลกแล้วตายไปกี่ครั้งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยปกติบุริสที่โลนะบังดอนจะอยู่เกือบโล
นี่ขอขึ้นบ้าง
เอ้ย
รู้สึกว่าจะใกล้ภารกิจสุดท้ายแล้ว
ไปจัดการในเรื่องให้ซันด้วย บังดอน
นี่สี่คนฮะ
จัดการเรื่อง stream ให้ซันด้วย มันจะได้มาแจมกับพวกเรา
จัดการ จัดการให้ซันก่อน แล้ว เดี๋ยวเอาเอาเอาบังบังดอน
อ้าว เดี๋ยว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 
ประเดิมต่อยกันเลยเหรอ ใจเย็นสิ
เฮ้ยรอ
เราไม่ได้ต่อย
เฮ้ยนี่มันหน้าบ้านผมผมเข้าบ้านแป๊บเนี่ยบ้านผมหลังเนี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้โหใกล้มากเลย
เนี่ยเนี่ยหลังเนี้ยหลังเนี้ย
ใกล้บ้าน เฮ้ย
ไปด้วยไปด้วย
ไปแล้ว เข้าบ้านแล้ว
จะอ้าว อ้าว
กดกิ่งกดกิ่งดิ
กดกดกดไงวะกดกดกิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยจะ
เจอรั้วบ้านผม
ไอ้ เย้ย พี่ครับเราอยู่กันอย่างสันติไม่ได้เหรอพี่
บอกแล้ว
ตอนแรกก็สันติดีหรอกแต่พอมีใครเริ่มสักคนปุ๊บมันมันเลิกสันติแล้ว
เฮ้ยไป
ผมยังไม่ได้เริ่มเลย
บังดอนเปลี่ยนชุดยัง
ไม่ก็ตอนแรกนู่น
บังดอน เปลี่ยนชุดก่อนไหม โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
ย
จะเข้ามาเที่ยวในบ้านผมปะ
What the fuck บูม
จู่ๆก็จู่ๆก็วูบ
ทำไมเราอยู่อย่างสันติไม่ได้เหรอพี่
โอ้ย
เอาไฟไหม้
อะไรเนี่ยอะไรไม่ยี่ห้า
ไฟไฟเผา รถไอไอกายรถระเบิดหน้าบ้านมึงอะ ไฟเต็มเลย ไปตำรวจ ขอโทษ จะเอากับตำรวจ